สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณเสกชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุชาติแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมโรงพักรองภัยประจำวันศุกร์ก็เป็นการรวบรวมเหตุการณ์ในรอบสัปดาห์ที่ทีมข่าวอาชญากรรมไปทำมาคุณสุชาติ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
มาสรุปเป็นรายงานพิเศษเสนอท่านผู้ชมนะฮะก่อนที่จะไปติดตามรายงานพิเศษนะครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันแรก
ครับ ครับ
งานกาชาดเริ่มแล้วนะฮะใครที่จะเดินทางไป ที่สวนน้ำพร
ครับ
ต้องหลีกเลี่ยงการจราจรหน่อยถ้าไม่มีความจำเป็นนะฮะ ก็อย่าเดินทางไปแถวนั้นเลยถ้าจะเดินทางไปเที่ยวหรือว่าไปชมงานหรือว่าไปจับจ่ายซื้อสินค้าที่งานกาชาดใช้รถบริการสาธารณะจะสะดวกกว่า
ครับ ครับงานกาชาดจะจัดถึงวันเริ่มแต่วันนี้คือ
ครับ
ยี่สิบเก้า มีนาคมจนถึงวันที่
ครับ
หก เมษายนนี้นะคุณสุชาติ
ครับ
ยี่สิบเก้า ถึง หก เมษายน อย่างคุณสุชาติบอกวันนี้เป็นวันแรกการจราจรในบางพื้นที่ก็เริ่มติดขัดแล้ว แล้วก็จะมีการเปิดงานด้วยในช่วง
เย็น
ช่วงเย็นจะมีประชาชนก็เริ่มทยอยที่จะมาเที่ยวแล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์คุณสุชาติ
ครับ สุขสุขันษา
วันศุกร์หรรษาคือเลิกงานก็เย็นก็ไปเดินจับจ่ายไปเดินเที่ยวในงานกาชาดนะครับ
ครับถนนหลายสายนะฮะท่านผู้ชมถนนอู่ทองในถนนศรีอยุธยาถนนราชดำเนินนอกปิดการจราจรแล้วนะฮะ
ครับ
ต้องก็ต้องติดตามกันนะครับ มีรายละเอียดจากกองบังคับการตำรวจจราจรฮะท่านผู้ชมวันนี้วันแรกวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับจะมีการปิดการจราจรนี้ตั้งแต่บ่ายโมง
ครับ
ไปจนถึงห้าทุ่ม แต่ถ้าเริ่มวันพรุ่งนี้นะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยต้องติดตามอย่างใกล้ชิดทีเดียวว่าจะไปที่ส่วนงานกาชาดนี้นะฮะ ก็ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเลื่อนเวลาจากบ่ายโมงถึงห้าทุ่มเนี่ยมาเป็นเก้าโมงเช้า
ครับ
ไปจนถึงห้าทุ่ม
ครับ
นะครับ ถนนสี่เส้นนะครับถนนอู่ทองในก็ตั้งแต่แยกอู่ทองในถึงบริเวณลานพระราชวังดุสิตถนนศรีอยุธยาตั้งแต่แยกวัดเบญจมาบพิตรไปจนถึงแยกพลหนึ่ง
ครับ
ถนนราชดำเนินนอกก็ตั้งแต่แยกสวนมิสกวันถึงแยกพระรูปรัชกาลที่ห้าคือรห้านี่แหละฮะ ทีนี้ รถเมล์
ครับ
รถบริการสาธารณะ หลายคนบอกเฮ้ยแล้วจะไปขึ้นตรงไหนยังไงคุณเสกชัยหลายสายทีเดียว นะครับ
หลายสายก็ขึ้นได้นะคือคุณสุชาติคือทาง
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรก็มีการบอกว่าให้ไปรถโดยสารประจำทางดีที่สุดคืออย่างน้อยคือลดการจราจรที่ติดขัดบริเวณโดยรอบการจัดงานกาชาดนะครับรถเมล์ที่ผ่านบริเวณการจัดงานกาชาดนะครับก็จะมีสายสิบหกนะฮะสายสิบหกนี่คือจะวิ่งตั้งแต่หมออู่หมอชิดหมอชิดสอง
ครับ ครับ
จนมาวิ่งถนนประชาชื่นเกียรติกายเทเวศสวนอัมพรสุรวงศ์นะครับสายยี่สิบสามตั้งแต่อู่สำโรงถนนสุขุมวิทเอกมัยยมราชมาถึงสวนอัมพรแล้วก็ตลาดเทเวศสายสี่สิบเก้าก็เหมือนกันจากหมอชิดสองจนมาถึงนี่นะฮะบริเวณเจริญกรุงสามแยกนะฮะ สายเจ็ดสิบจากหมู่บ้านประชานิเวศวิ่งมาถึงถนนราชดำเนินนอกสายเจ็ดสิบสองจากท่าเรือคลองเตยวิ่งมาสุดที่เทเวศเหมือนกันสายห้ศูนย์สาม
ครับ
จากอู่รังสิตนะครับ แล้วก็มาสิ้นสุดที่สนามหลวง สาย ห้าศูนย์ห้า ครับ จากเมืองทองธานีมาสุดที่ถนนเพชรบุรี ถนนวิทยุนะครับ และก็สาย ห้าศูนย์เก้า จากวัดม่วงเดอะมอลล์บางแค มาสิ้นสุดที่หมอชิดสอง
ครับแปด
ครับ
สาย
ครับ
รถบริการสาธารณะ ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยวันนี้ทางโฆษกโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์นะก็บอกว่าได้มีการจัดชุดฝ่ายสืบสวนทั้งในและก็นอกเครื่องแบบทุกหน่วยฮะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะมีศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าและส่วนแยกอยู่บริเวณพระราชวังดุสิตโดยจะมีรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งคนนี้เป็นหัวหน้าชุด
ครับ
ในการดูแลกำลังสายตรวจและจัดการจราจรรวมไปถึงการเฝ้าระวังแก๊งมิจฉาชีพพูดถึงเยอะมากนะฮะคุณเสกชัยที่ผ่านมานะครับก็ทางโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลเตือนนะฮะใครที่จะไปงานกาชาด
ครับ ครับ
อย่าใส่ทรัพย์สินที่เป็นเครื่องประดับแล้วมีค่านะฮะถึงแม้ว่าต้องระมัดระวังแล้วก็ตามนะครับในขณะเดียวกันนะฮะก็จะมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วออกไปตรวจตาสืบสวนหาข่าวบริเวณในงานด้วยนะครับส่วนบางคนบอกไกล อยากจะขับรถไป
ครับ
จอดที่ไหนได้บ้างนะจอดที่ไหนได้บ้างนะครับก็จะมีบริเวณถนนลูกหลวงข้างกระทรวงศึกษาธิการถนนกำแพงเพชรห้าถนนอู่ทองนอกสวนสัตว์ดุสิตบริเวณประตูราชเทวี
ครับ
วงเล็บนะฮะคุณเสกชัยเสียค่าบริการ
เสียค่าบริการในส่วนนี้ และที่สำคัญคือประชาชนที่เดินเที่ยวงานกาชาดคุณสุชาติท่านผู้ชมครับก็ต้องระมัดระวังแก๊งกรีดกระเป๋าแก๊งล้วงกระเป๋า
ฮะ ครับ ครับ
การถือกระเป๋าในแต่ละครั้งก็ต้องระมัดระวังคือถือไว้ข้างหน้าดีที่สุด
ครับ
อย่าสะพายข้างสะพายข้างคือเป็นช่องทางให้ทางคนร้ายเข้ามาฉกฉวยทรัพย์สินภายในกระเป๋าได้
อืม
ไว้ข้างหน้าแล้วก็กอดไว้
ครับ อืม
ซึ่งในแต่ละปีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการระมัดระวังแล้วก็ส่งสายสืบไปในพื้นที่คุณสุชาติ
ครับ
แล้วบางปีก็จะมีการติดภาพของกลุ่มคนร้าย
อืม
พวกแก๊งเวียดนาม แก๊งพม่า
อืม
แก๊ง กัมพูชา
กัมพูชา
แล้วก็จะติดรูปว่าผู้ต้องหาที่เคยก่อเหตุในปีที่ผ่านมาติดไว้หน้างานเลยนะให้ระมัดระวังกลุ่มบุคคลนี้
คือเวลาจับจ่ายฮะ หาเวลาจับจ่ายซื้อของฮะคุณเสกชัยคนเรามันใจมันไปกังวลกับสินค้าที่เราจะซื้อไงไอ้ความห่วงใยกระเป๋าทรัพย์สินมันก็เลยแบบคลายลงพอคลายลงก็เลยกลายเป็นช่องว่าง
ครับ ครับ
ให้แก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ ทำได้ง่ายปฏิบัติการได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะระมัดระวังครับ
ครับอีกงานหนึ่งคุณชาติอีกงานหนึ่งที่เปิดวันเดียวกันคือวันนี้คืองานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
ครับ
ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด เมษายนที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ถนนรัชดาภิเษก
ครับ อืม
อีกหนึ่งงานเหมือนกัน
ครับสิบโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่ม
ครับ ครับ
นะหลีกเลี่ยงการจราจรนะครับเอามารายงานพิเศษฮะท่านผู้ชมสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์เรื่องของบ่อน
ครับ
ดังมากบ่อนแม่โฮ่ คือเคยบ่อนเนี้ยมีเหมือนกับเป็นบ่อนอมตะ
ครับ
ไม่มีใครกล้าเข้าไป แต่ปรากฏว่าชุดปราบปรามก็ชุดคอมมานโดกองปราบปรามเข้าไปทลายเรียบร้อยนะครับ
ครับ
สามารถจับกุมได้ชาวบ้านชาวช่องแถวนั้น เขาคิดเห็นอย่างไรติดตามรายงานกับคุณอังกุลตะวันวงศ์ครับ
กำลังตำรวจกว่า ห้าสิบ นาย บุกเข้าตรวจค้นบ่อนแม่โฮ่ภายในซอยปรีดีพนมยงค์ สิบ ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ในช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งสามารถจับกุมนักพนันทั้งชายและหญิงทั้งหมดกว่า สองร้อยห้าสิบแปด คน พร้อมของกลางไพ่ชิปแลกเงินและเงินสดอีกราว สอง ล้านบาทนั้น ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพที่ตั้งของบ่อนแห่งนี้ พบว่าตั้งอยู่ภายในซอยตัน โดยอยู่ในตำแหน่งห่างจากบริเวณปากซอยเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และนอกจากบ่อนแห่งนี้จะมีตู้แดงสายตรวจของสน.คลองตันแล้ว ที่ตั้งวินมอเตอร์ไซค์ที่ห่างจากปากซอยเพียง สามสิบ เมตร ยังมีป้ายจุดตรวจของตำรวจสน.คลองตันตั้งไว้อีกด้วย บ้านที่อยู่ข้างหลังผมนี้ทั้งสองหลังครับ คือบ่อนแม่โฮ่ฮะซึ่งอยู่ภายในซอยปรีดีพนมยงค์ สิบ ซึ่งคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองปราบปรามได้มีการบุกจับกลุ่มนักพนันกว่า สองร้อย ชีวิตนะครับ จากการดูในพื้นที่ตรงนี้ฮะมีการตั้งอยู่ห่างจากจุดบริเวณปากซอยเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น ซึ่งเราจะไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ดูครับว่าที่ผ่านมามีความผิดปกติภายในซอยนี้เกิดขึ้นหรือไม่ครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าตรงนี้มีบ่อนอยู่หรือเปล่าครับรู้ไหม
มันก็เคยรู้มันก็รู้อ่ะเออแต่ไม่เคยเข้าไป
ก็รู้ค่ะ
ครับรู้ไหมครับว่าเขาตั้งมานานขนาดไหนแล้วครับ
อ๋อ ไม่ ไม่รู้ค่ะว่านานหรือเปล่า
อืมแต่ว่าที่ผ่านมานี่คือรู้รู้ได้ยังไงครับว่าเขาเป็นบ่อน
ก็อย่างเวลานั่งแท็กซี่เข้ามาอะค่ะ คนขับเขาก็บอก เออ ในนี้มีบ่อนนี่ แค่นั้นเอง
อ๋อแล้วเห็นเรื่องผิดปกติภายในซอยตรงนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยเห็นนะคะ
คนที่เข้ามาแบบนี้ฮะมีแบบจำนวนเยอะผิดปกติอะไรพวกนี้มีไหมฮะ
ก็รู้สึก ก็เหมือนกับคนเดินผ่านไปผ่านมา เหมือนกับคนที่อาศัยอยู่เข้าบ้าน เข้าออกบ้านตามปกติอะ
จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าลักษณะของผู้ที่มาเล่นพนันในบ่อนแห่งนี้จะเป็นผู้มีอายุ โดยมักจะใช้บริการรถแท็กซี่ หรือหากนำรถส่วนตัวมาก็จะจอดไว้บริเวณปากซอย และใช้การเดินเท้าเข้าไปยังบ่อน ซึ่งจะมีคนเดินเข้าออกอยู่ตลอดแม้จะเป็นช่วงเวลากลางคืน ผมถามหน่อยว่าปกติแล้วเนี่ยคือเขามาจอดรถมาอะไรแถวนี้เยอะไหมฮะ
ไม่ไม่เยอะครับ
อ๋อไม่ไม่เยอะไม่ได้มาจอดรถเลย
ไม่มี มันก็มีแต่มีแต่มีแต่แท็กซี่วนเข้าออกเท่านั้นเอง
อ๋อแล้วเห็นคนแบบเข้ามานี่คือเข้ามายังไงครับเดินเข้ามา
ก็เดินเข้ามา
ก็เขาเดินเขาเดินก็เวลาที่เรา
แท็กซี่เข้ามา
เดินมั่ง
จะรู้ก็คือหมาเราเห่าหรือว่าเขาเดินคุยกันเสียงดังเท่านั้นเอง
ปกติเห็นตำรวจเข้ามาบ้างไหมฮะ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ไม่มีนะเราไม่เคยเห็นเลยนะ
ไม่มี ไม่เคยเห็น
ปกติมีคนเข้ามาเยอะไหมครับ
ไม่เขาจะก็ทยอยกันเข้ามาเขาจะจอดรถอยู่ที่จัปโก้แล้วก็เดินเข้ามาค่ะ
อ๋อ เอ๊ะแล้วปกติเราเห็นตำรวจอะไรเข้ามาตรงนี้บ้างไหม
ตำรวจไม่ไม่เข้าตั้งด่านอยู่สิ
อ๋อ
ตำรวจสน.คลองตันน่าจะไม่เข้ามา
นอกจากนี้ในคืนเดียวกันตำรวจคอมมานโดอีกชุดได้บุกเข้าจับกุมบ่อนการพนันภายในซอยอุดมสุข ยี่สิบห้า แขวงและเขตบางนา ซึ่งรู้จักกันในนามบ่อนอ้วนอุดมสุข สามารถจับกุมนักพนันทั้งหญิงและชายได้ทั้งหมดราว เก้าสิบสอง ราย และจับกุมบ่อนภายในพื้นที่สภ.โพแก้วจังหวัดนครปฐมอีกนับ สิบ ราย ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พิจารณาลงโทษผู้รับผิดชอบตามลำดับชั้นโดยเบื้องต้นผู้ที่ต้องรับผิดชอบ คือตำแหน่งผู้กำกับ รองผู้กำกับ และสารวัตรทั้งฝ่ายสืบสวนและปราบปรามของทั้งสามสถานี คือสน.คลองตัน สน.บางนา และสภ.โพแก้วให้รับผิดชอบต่อไปครับ ชาคริตสิทธิ์น้อยถ่ายภาพ อังกุลตะวันวงศ์รายงาน
ครับไม่ใช่เฉพาะผู้กำกับและก็ห้าเสือของโรงพักเท่านั้นนะฮะจนกระทั่งล่าสุดนะครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าที่รับผิดชอบในพื้นที่
ครับ ครับ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าท่านหนึ่งนะครับก็ไปช่วยราชการที่สปก.
โดนไปด้วยแล้ว ครับ
ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับก็พ่นพิษไปเรียบร้อยแล้วบ่อนการพนันแต่ว่าก็ยังไม่มีการจับกุมบ่อนอื่นๆเพิ่มนะ
ครับ ฮะ เงียบแหมใครจะใครเปิดนะ <laughs> คุณเสกชัยขนาดบ่อนแม่โฮ่เนี่ยเป็นบ่อนอมตะนะฮะ
แต่เงียบไปแล้วปิดไปแล้วใช่ไหมบ่อนอื่นๆคุณสุชาติครับ ครับ
ใครจะกล้าเปิด คุณชูวิทย์ปกตินี่เป็นคนที่แฉที่สุดเลยนะ ยังไม่ยังไม่มีออกมาเลยนะฮะ
ครับ
ในขณะที่พันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์คนนี้ก็ออกมาแฉแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการสายตู้ระวังภัยคุยไปแล้ว ประมาณเจ็ดบ่อน
ครับ
ที่เป็นบ่อนอมตะในกรุงเทพมหานครเนี่ย เงียบเหมือนกัน
คือก่อนอันนี้คือเปิดอยู่พอตำรวจกองปราบไปจับล่าสุดที่บ่อนแม่โฮทีนี้ก็เริ่มทยอยปิดไปตัวปิดตัวไปชั่วคราวก่อน
เปิดอยู่ ฮะ ครับ ผมเชื่อว่าบรรยากาศเนี่ยไปตามแนวชายแดนแล้วประเทศเพื่อนบ้านบ่อนเสรี
ครับ ครับ
เออก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ตำรวจเอาจริงเอาจังกันนะฮะ
ครับในขณะเดียวกันคุณสุชาติท่านผู้ชมครับคดีที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะเป็นคดีสลดที่ว่าคุณยายอายุห้าสิบสามปีนะครับไม่ต้องการให้ลูกสาวของตัวเองมีท้องมีลูกขึ้นมาแต่ในที่สุดลูกสาวของตัวเองนะ
ครับ ครับ อืม